5เรื่องของการกินน้ำที่แม่ให้นมชอบถามแม่โบมาคำถามแรกก็คือคุณแม่ให้นมลูกกินน้ำเย็นหรือว่ากินน้ำแข็งได้ไหมกินแล้วจะทำให้นมแม่ลดหดหายหรือไม่คำตอบก็คือคุณแม่ให้นมลูกนะคะกินน้ำเย็นกินน้ำแข็งได้นะคะน้ำเย็นหรือว่าน้ำแข็งไม่ได้ทำให้นมแม่ลดหดหายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหิวกระหายน้ำอยากกินน้ำเย็นกินน้ำแข็งกินได้เลยค่ะ 2แม่ให้นมลูกกินน้ำอุ่นจะช่วยเพิ่มนมแม่ได้จริงไหมคำตอบก็คือจริงค่ะเนื่องจากว่าเวลาที่เรานะคะกินน้ำอุ่นจะทำให้ร่างกายของเรารู้สึกผ่อนคลายและจะไปกระตุ้นฮอร์โมนออกซิโตซินทำให้น้ำนมในเต้าของเราค่ะไหลได้ดีไหลได้คล่องคุณแม่จิบน้ำอุ่นนะคะจะทำให้รู้สึกว่าน้ำนมไหลได้ดีแล้วก็ช่วยเพิ่มนมแม่ได้ด้วย 3 การกินน้ำเยอะๆ 4-5 ลิตรต่อวันจะช่วยเพิ่มนมแม่ได้จริงไหมคำตอบก็คือไม่จริงค่ะจริงๆอะค่ะร่างกายของคนเรานะคะต้องการแค่น้ำนะคะที่พอเหมาะพอดีพอควรคุณแม่นะคะควรที่จะดื่มน้ำให้ได้อย่างน้อยค่ะประมาณ8แก้วต่อวันนะคะแล้วก็จิบเวลาที่คุณแม่หาหิวน้ำหรือว่ากระหายน้ำจะได้ประโยชน์มากกว่าแล้วก็ช่วยเพิ่มนมแม่ได้ด้วย 4 แม่ให้นมลูกกินชากาแฟโกโก้น้ำอัดลมสีดำได้ไหมคำตอบก็คือกินได้ถ้าคุณแม่กินเข้าไปแล้วนะคะไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการหลับนอนของลูกนะคะก็สามารถกินได้แต่ว่าก็อย่ากินเยอะนะคะ1วันก็ไม่ควรที่จะเกิน 1-3 แก้วต่อวันนะ 5 แต่ถ้ากินน้ำแบบนี้นะคะรับรองเลยว่านมแม่จะลดนมหดได้นะก็คือคุณแม่ปล่อยให้ร่างกายกระหายน้ำหิวน้ำขาดน้ำมากแม่แบบนี้นะคะจะทำให้นมในเต้าของคุณแม่นะคะลดน้อยลง